โอเคค่ะ เริ่มงานกันเลยจ้าทุกคน ตามติดชีวิตช่างแต่งหน้า 1 วันนะคะ เวลาตอนนี้ประมาณตี 3 นะคะ เราจะมุ่งหน้าไปที่ลำพูน เพื่อที่จะไปแต่งหน้าเจ้าสาวนะ มาดูวิถีของช่างแต่งหน้าขับคนเดียว อุ๊ย อุ๊ย รถชน ว้าย เนี่ย กลัวที่สุดเลย แล้วขับมาคนเดียวด้วย เป็นกำลังใจให้ดอดอด้วยเด้อ มาคนเดียว ฉายเดี่ยวเท่านั้น ขับรถกันนะ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ การที่เราจะไปแต่งหน้าให้เจ้าสาวเนี่ย เราต้องดีลเวลากับเจ้าสาวให้ดีก่อนเลยนะทุกคน เพื่อที่จะทำให้มันดูแบบว่า control ได้ง่าย เวลาเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องไปให้ถึงก่อนที่จะได้เริ่มแต่งหน้าที่เรานัดเจ้าสาวไว้ เราต้องไปเตรียมของ เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ สำคัญมากคือเรื่องของเวลา และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราต้องถามเจ้าสาวก่อนว่าเจ้าสาวชอบทรงไหนหน้าแบบไหน เราจะได้ทำตามใจของเจ้าสาวเพื่อที่จะทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีที่สุดของเจ้าสาวค่ะ
ตอนนี้เราก็ขอเข้ามางีบ เพื่อว่า <coughs> รอบสองเราจะได้มีแรงนะคะทุกคน นอนในรถกันไปเลยจ้า ตอนแต่งหน้าก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะ เกรงใจเจ้าสาว เดี๋ยวตอนเปลี่ยนชุดรอบสองเนี่ยค่อยว่ากันนะ ว่าเติมหน้านิดนึงก็คงแบบอนุญาต หลับกันเด้อ
จ้า เติมหน้าเปลี่ยนทรงผมให้เจ้าสาวนะคะ ดีลกันไว้แล้วว่ารอบเนี้ยเราจะเอาเป็น feel เหมือนว่าเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า คือทรงเป็นทรงกล้วยหอมตอนที่ไปเต้นรำกับเจ้าชายนะคะ เราปรึกษากันไว้แล้วตั้งนานแล้วนะ เพื่อที่จะได้ทรงที่ถูกใจเจ้าสาวมากที่สุดในการที่จะเปลี่ยนงานพิธีตอนบ่ายนี้เนาะ เป็นการงานกินเลี้ยง เอาแบบ feel หวาน feel แบบลูกคุณหนูดูแพงซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลงานก็จะมีอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ end credit เลยจ้า สภาพตอนนี้ก็คือ ควรที่จะนอนนะทุกคน เสร็จงานเสร็จภารกิจแล้วหนึ่งแมตช์ ตามติดชีวิตช่างแต่งหน้า ลาไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย